เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาคุณธนัทชัยวชิระศักดิ์นะคะ หรือว่าคุณนัทแฟนพันธุ์แท้องค์พ่อจตุคามรามเทพ อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ประจำสภาผู้แทนราษฎร ถือฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงสักการะไหว้ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช พร้อมบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพนะคะ ในวันที่พระอาทิตย์ทรงกฎ และต่อด้วยการทำพิธีการอาบน้ำมนต์พิธีสะเดาะเคราะห์นะคะ ณ วัดเทพนมเชือดถ้ำพระราหู เพื่อเปิดดวงรวยล้างสิ่งไม่ดี ตามความเชื่อในตำนานของเมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ
ครับผมนัทแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพครับครับก็ก็ตอนนั้นผมไปแข่งในรายการแฟนพันธุ์แท้ครับแล้วก็ได้แชมป์ ตอนจตุคามรามเทพในปีปีห้าสิบหรือปีสองพันเจ็ดครับจริงๆผมแค่ลองเอาพระท่านก็คือพระพุทธสิหิงค์ขององค์จตุคามมาอธิษฐานว่าถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยขอให้ผมได้แข่งรายการแฟนพันธุ์แท้นะซึ่งตอนนั้นรายการแฟนพันธุ์แท้ดังมากแล้วแล้วผมก็ได้แข่งโดยที่ผมไม่ได้สมัคร
อืม อืม
ไม่ได้ส่งใบสมัครเลยไม่ได้มีการส่งอีเมลใดทั้งสิ้นฮะก็มีมีคนที่อยู่ในใน ที่รับคัดเลือกอ่ะเขาได้แข่งอยู่แล้วแล้วเขารู้จักผมเขาบอกว่า
อืม
ตัวแข่งมันขาดไปคนนึง
อืม
เออลองมาให้เอ่อรายการเขาดูหน่อยซิเผื่อเขาจะคัดเลือกไปแข่งอะไรเงี้ยซึ่งณวันนั้นน่ะมันมีคนคนคอยไปสมัครอ่ะ
ค่ะ
สองพันแปดร้อย กว่าคนอ่ะ
อืม
เขาไม่เลือกเขาเลือกผมเออประมาณนั้นเอา
อืม
ยังไงครับ
เอาจริงๆนะวินาทีนั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่มีเลย
อืม
ตอนนั้นน่ะเพียงแค่ลองว่าถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ
อืม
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 ก็ให้ผมได้แข่งแฟนพันธุ์แท้สิ
อืม
และให้ผมชนะสิเออถ้างั้นผมจะเชื่อ
อ้าวแล้วเรารู้เรื่องราวเขาได้ยังไงอะคะ?
ถ้าเออในความรู้ของเราอะ
เออ
เออผมผมตอนนั้นผมเป็นพนักงานในบริษัทของหนังสือกรุงสยาม
ค่ะ
ซึ่งเป็นหนังสือที่นำเอาเรื่องราวขององค์จตุคามรามเทพเนี่ยมาตีพิมพ์ครั้งแรก
อืม อ
อืม
ผมก็เลยได้เป็นคนที่เอ่อได้อ่านประวัติแล้วก็เป็นคนได้ถ่ายภาพได้เห็นภาพ
ืม
ค่ะ
อ่ะฮะ
อืม
คือมันมันมันแผ่วเพราะการตลาดนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านน่ะท่านท่านไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์น้อยลงไปเลย
อืม
เอ่อเมื่อเมื่อการตลาดมันแผ่วเนี่ยเอ่อกับผมมองกลับว่ามันเป็นส่วนดีในการที่จะพิสูจน์ว่าใครรักพ่อจริง
ค่ะ
อ่าแล้วแต่ความที่ท่านเป็นเป็นพ่อท่านจะไม่เคยทิ้งเราตอนที่ท่านเอ่อต้องต้องกล่าวว่าท่านมาประทับทรงนะผ่านร่างท่านโกผ่องสกุลอมร
อืม
อืม
เอ่อก็คือท่านมาประทับทรงตอนปีตั้งแต่ปีสองแปดจนถึงเอ่อโกผ่องเสียเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะกล่าวเสมอว่า เมื่อกูรับมึงเป็นลูกกูจะไม่ทิ้งมึงนะเมื่อมึงมีกูไว้จะไม่อับจนเมื่อใดน้ำทะเลยังไม่แห้ง มึงมีกูไว้จะไม่อับจนคือท่านก็จะไม่ทิ้งเราถ้าเกิดเรายังระลึกถึงท่านเสมอ
ค่ะ
เอ่อจริงๆพิธีอาบน้ำมนต์มีทั่วไปนะแต่จะทำในที่เนี้ย
ค่ะ อืม
จะยากหน่อยเพราะว่าวันนี้มีการสวดพระปริตร
อืม อืม
แล้วก็ สวดเกี่ยวกับเทวดานพเคราะห์ด้วย
ค่ะ
การสวดพระปริตรเนี่ยจะมีมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลซึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยจะมีเมืองหนึ่งชื่อเมืองเวสาลีหรือเมืองไผ่สาลีเกิดภัยพิบัติสามประการก็คือหนึ่งเกิดภัยพิบัติจากอหิวาตกโรค
ค่ะ
สองเกิดภัยพิบัติจากภูตผีปีศาจและสามเกิดภัยพิบัติจากข้าวยากหมากแพง
ค่ะ
ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเจ้าเมืองจึงมีการ ทูลอัญเชิญพระพุทธเจ้ามาปราบบาปพระเคราะห์อันเนี้ย พุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์มาสวดพระปริตรเนี่ยแหละก็คือรัตนสูตรเมื่อสวดรัตนสูตรแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาทำน้ำมนต์เพื่อประพรมให้เมืองน่ะกลับคืนสู่สภาพปกติซึ่งอันเนี้ยมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกเลยแล้ววันเนี้ย เราก็มาทำพิธีเนี้ยตามพระไตรปิฎก
ค่ะ
ก็คือจะทำให้เขาเรียกสร้างความเป็นมงคลให้เรา
ค่ะ
อ่ามีความทำให้เรามีกำลังใจดีขึ้นแล้วก็เมื่อพระปริตรเนี่ยมาทำน้ำมนต์เนี่ยสิ่งที่มันเป็นอวมงคลทั้งหลายที่ที่อยู่ในร่างกายเราอ่ะอาจจะเป็นสิ่งสิ่งบางคนอาจจะมีความเชื่อว่าเราเรา ถูกลมเพลลมพัดนะอ่าบางคนอาจจะเคยทำกรรมไม่ดีมา
ค่ะ
มันทำทำให้หลุดออกไป
ค่ะ
ทำให้ความสบายใจเกิดขึ้น
ค่ะ
นะตามตามขนบธรรมเนียมโบราณนะครับแล้วก็การสวดเทวดานพเคราะห์เนี่ยเป็นการสวดที่ทำให้เทวดาประจำตัวของเราอ่ะสวดสรรเสริญคุณเทวดาประจำตัวของเราแล้วก็ทำเทวตาพลีโดยการมีมีการทำสังฆทาน
ค่ะ
แล้วเอาบุญเนี่ยอุทิศให้กับเทวดาที่รักษาตัวเราหรือเทวดาประจำวันเกิดเราด้วย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือดีดีทั้งในทางพุทธศาสนาและดีในทางความเชื่อของคนที่เชื่อเรื่องเทพเทวดาทั้งหลายครับ
ค่ะ
เวลาเราเราไปไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ยนะครับเราเราจะอธิษฐานให้บุญที่เราทำโดยการบุญอันแรกที่เราทำง่ายที่สุดอ่ะก็คือการที่เราถือศีลห้าก่อน เราถือศีลห้าเสร็จแล้วเราเอาการถือศีลห้าเนี่ยเป็นเทวบูชาแด่องค์ท่านพ่อจตุคามรามเทพเครื่องสักการะเนี่ยมันเป็นของเล็กน้อยซึ่งท่านไม่ได้มองตรงนี้หรอกแต่ โบราณเขามีก็แค่ง่ายๆก็แค่หมากพลูแล้วก็น้ำดื่มสักแก้วหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแล้วเราก็เอาบุญในการที่เราถือศีลห้าข้อเนี่ยถวายเป็นเทวตาพรีเทวบูชาแล้วก็ขอให้องค์ท่านพ่อเนี่ยช่วยในเรื่องที่มันเป็นไปได้นะฮะส่วนที่อื่นนอกจากที่ที่หลักเมืองนครเนี่ยเมืองนครเป็นเมืองน่ารักเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมีแหล่งแหล่งที่ที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยหลายที่วัดไอ้ไข่หรือที่นี่วัดเทพพนมเชือดและมีถ้ำพระราหูซึ่งเป็นถ้ำที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดใน ในตำนานของพระราหูนะฮะถ้าท่านใดที่มีโอกาสมาก็เรียนเชิญมามาเที่ยวแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมที่เมืองนครศรีธรรมราชเรียนเชิญก็ได้ที่เพจนัทแฟนพันธุ์แท้และทีมงานหรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ธนัทชัยวัฒน์จิรศักดิ์ครับผม